สวัสดีค่ะอยู่กับ Kukku นะคะ และเกม Line Rangers Season ที่ 3 แล้วนะคะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับการเล่นตะลุยด่านของแก๊งแซลลี่นั่นเอง แต่ว่าแก๊งแซลลี่นะคะ ก็ยังมีไม่ครบอยู่ดีนะคะ ตอนนี้มีอยู่ 9 ตัวนะคะ ก็ยังขาดไปที่หนึ่งอย่างที่เห็นนะคะ วันนี้เราไปตะลุยด่านกันต่อดีกว่า ความเดิมตอนที่แล้วนะคะ เราเล่นด่านถึงด่านที่ 243 ใช่ไหม ซึ่งวันนี้เราต้องมาเล่นด่านนี้ค่ะ 244 ด่านสีแดง แบบไม่เอาเพื่อนไป ยิง ขอกดแซลลี่ออกไปแล้วก็ ลุยเบย ตอนนี้นะคะ ก็แซลลี่ อ๋อ นี่จะตายตั้งแต่ตอนแรกเลยเหรอ <laughs> คือ ภาคเนี้ย ซีซั่น3เนี้ย คือ ตัวเนี้ยค่ะ ตัวผลึกอ่ะ มันจะค่อนข้างขึ้นช้ามาก ขึ้นช้ามากเบย นะคะ มีปัญหากับการเรียกตัวละคร เรียกตัวเรนเจอร์เหมือนกันนะ <laughs> ดูนี่ นี่หมุนกันมือระวิงเลยนะ แซลลี่ ท่านเขาแซลลี่เนี่ย หมุนกันมือระวิงเลยนะ ตรงนี้นี่แบบโนนัวโนนัว <laughs> ยันกลับมาได้แล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ แซลลี่ แซลลี่ แซลลี่กำลัง ขมักเขม้นกับการหมุนตัวอยู่นะ นี่นี่นี่ โดดขึ้นหมุนตัว แล้วก็เราได้ skill ของแซลลี่ตัว Golden แซลลี่ Golden Robot หรือเปล่า ตัวกลมๆสีทองๆนั่นค่ะ เพราะว่ามันสามารถที่จะ stun ได้นะ ทำให้ศัตรูหยุดนิ่ง ถึงบ้านแล้วอ่ะ เก่งกาจมาก ได้โทมัสมาช่วยด้วยนะคะ ตอนนี้ น่าจะชนะชิวๆอย่างที่เห็นนะคะ เลอค่ามากเบย รู้สึกเลอค่านะคะ เอาเปลี่ยนซะหน่อย เปลี่ยนซะหน่อย เดี๋ยวเขาหาว่าใช้แซลลี่ไม่ครบตัวนะ เดี๋ยวก็เก้า ใช้ครบทุกตัวแน่นอนบอกเลย อย่างที่เห็น เป็นแซซลลี่ก็มานะ ชนะแล้ว นี่เป็นแซซลลี่กำลังเอาหัวมงอยู่เลยตอนนี้ <laughs> เรียบร้อย level up กันไป มิง โถได้เงิน500มาเพื่อ โอเคค่ะสำหรับด่านที่ 244 นะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ ก็คือแก๊งแซลลี่เนี่ย สามารถที่จะเอาชนะได้อย่างง่ายดายในซีซั่นที่ 3 นี้นะคะ ถึงแม้ว่า จะมีการเปลี่ยนแปลง ระบบภายในของซีซั่น3 นะคะ แต่ว่าแก๊งแซลลี่เรายัง อึดถึกและบึกบึนนะ ยังสามารถที่จะเอาชนะต่อไปได้นะคะ ก็มาให้กำลังใจแก๊งแซลลี่กันในคลิปหน้าด้วยกับด่านที่ 245 นะคะ วันนี้ก็กูลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์นะจ๊ะ วันนี้ลาไปก่อนกับเกม Line Rangers แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย